สวัสดีเด้อพี่น้องช่องเบามอนมื้อนี้สิพาไปซื้อของหมักต้องแต่ง
ไปให้
เพิ่นขายหยังเนาะไปเมืองก่อน
เราบ่ได้ซื้อหลาย
อืม
แต่ว่าซื้อให้แน่หลายๆเนี่ยมันบ่ได้บ่ซื้อ
เขาจะมามาขายสิคุณจะล้างผลกันทั้งคน
ซื้อเพื่อได้น้อยๆนี่
มีอย่างแน่นอนนี่เนาะ
ร้านขายหมูอยู่ทั้งนั้น
เหลือเท่านี้บ่
อีพอเป็นไหนอีพอ
ว่าบ่คือดอก
โอ้ยอะไรวางสันเนาะมัน
ขนมกรอบแก๊บ
ขนมกบเก็บนั่นล้างผลอยู่
โอ้ยถ่ายวิดีโอเลยเด้อ
เจ๊ใช่จ้ะ
เออสิได้ช่องลงช่อง <laughs> อันนี้มันอย่างนอนนี่เนาะ
อันนี้มันเบิดตอนนี้มันบางเหรอ
มันบางกันวะ
จ้ามันบางเหรอ
โอ้ถ้าใครมาตอนเสาร์ๆนะ นี่อันนี้ขนมอันนี้จักบาทในห้องจักบาท
อันนี้สิบบาทจ้า
สิบบาท
อันนั้นอันนั้นนี่ยายกลากินนั่นล้างผลกับมือเจ้านั่น
โอ้ยบ่มีแนวเดี๋ยวน้ำหยก
นี่พาย งานวะ
โอ้ยบ่คือจังได
ก็ได้
อืม
เนาะบัดนี้พอ
สิบบาท
เดี๋ยวมือคนยังใกล้ๆแก้จัง
น้ำเต้าหู้บ่แมงเตียวก็ได้ อันนี้จะอะไรนี่
ห้าบาทจ้า
ห้าบาทอันนี้ล่ะ
อันนั้นสิบบาท
สิบบาท
จ้า
สิบบาทสิบห้าบาท
โอ้ยเนาะอันบ่คือดอกวันนี้นะ
สิบบาทยี่สิบบาทอืมเขาทามาตรฐาน
นี่จ้าเหลืออยู่อันเดียว โอ้ยเนาะ คือวางสั่นเนาะ
นี่ปลาทูเข้มบ่เนี่ยปลาทูเข้มบ่เนี่ย
จ้าแมน
ตัวจะบาทปลาทูเข้ม
ตัวละสิบบาทจ้า
ตัวละสิบบาท
ยี่สิบบาท
เอาปลาทูเข้มบ่ มันทรงเราคือสิมีอยู่นี่ล่ะ
ตอนนี้แล้วตอนนี้เราอยู่ของไอซียูติ
แม่นตอนนี้อยู่ห้องไอซียูไอซียูหนักกว่ามันไอซียูธรรมดา
ไอซียูข้างล่างมันบ่
ไอซียูข้างล่างกันตึกแรกตึกตึกไอ้นั่น
นั่นแหละนั่นจ้ะ อืม
เอาตอนนี้ละพี่น้องแค่นี้ละ